พี่น้องเอ้ยสิบแปดมีนาคม หิมะยังลงเสยอยู่พี่น้องเบิ่ง โพดโพ ทำงานพี่น้องกำลังขึ้นลิฟต์ไปชั้นห้า ชีวิตคนเมืองนอกพี่น้อง ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไปพี่น้อง ทำงานคือเก่าเลยพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคน ทำงานจ้ะพี่น้อง เลือดนักสู้ สู้ต่อไปจ้ะ สู้ๆเด้อจ้ะทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้ะ เลิกงานแล้วพี่น้องกำลังสิกลับบ้าน ใครมีคลิป ลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี ติดตาม มาอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง เมื่อนี้ ว่าสิอากาศดีเด้เบิ่งทรง ขาวออกลากมาอีกแล้วหิมะเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ประเทศข่อย จักยามใดจังสิหมด นี่จ้ะ ไปจ้ะพี่น้องกลับบ้านกันก่อนหิมะสิลงแฮง เริ่มมาแล้วพุ่น จ้าในก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ขอคนละไลค์ละแชร์เป็นกำลังใจให้ ยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง ทั้งฝนทั้งหิมะสิมานำกันเลยพี่น้องมึง ขาวออกหลากมากล่ะ อันนี้สถานีรถไฟจ้ะ บ่ใครได้ถ่ายลง YouTube สถานีรถไฟ หมู่บ้านบ่ใหญ่จ้ะแต่เป็นหมู่บ้านที่แบบ เงียบๆแบบอบอุ่นดี มีแต่ภูเขา รอบหมู่บ้านภูเขาใหญ่ๆสูงๆ ระหว่างทางกลับบ้าน เก็บภาพข้างทางมาฝาก เอฟ ซี เนาะจ้ะ พอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันจ้ะพี่น้องจ้า นี่นี่ต้นอันนี้เป็นฟืนดีดีพี่น้องนี่ เขาเอิ้นเอิ้นว่าต้นเยกเนาะ ติดไฟง่ายง่าย เปียกมันสิเป็นคือน้ำมัน มีมีน้ำมันอยู่ข้างใน ติดไฟง่าย ฮอดบ้านบ่น้อ สิลงหนักกว่านี้ บ่ได้เอาคันฮ่มมานำพร้อม เลยสิเปียกก่อนฮอดบ้าน อย่าฟ้าวลงแรงเด้อ ใกล้สิสิ้นเดือนมีนาแล้วหิมะยังลงเสยอยู่พี่น้องประเทศนอร์เวย์ โพดโพบ่หมู่เจ้าว่า ความหนาวยั่งยืนตลอด บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้อง ความหนาวเป็นหนึ่งเลย หนาวยืนหนึ่งคือประเทศนอร์เวย์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โพดโพ บรรยากาศหมู่บ้านมาฝาก เอฟ ซี ตอนนี้บ่ายสองโมงกว่าพี่น้อง เลิกงานกำลังย่างกลับบ้าน บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แดดบ่ออก ฝนตกหิมะลง ก็สิบ่ค่อยแจ้งปานใดจ้ะ แสงก็สิบ่ค่อยมี มืดอึมครึมอยู่จั่งซี้ล่ะ จั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ ขอคนละไลค์ให้ยายโดนัทได้เด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ถ้าบ่มีกำลังใจมันก็ บ่อยากสู้ต่อเด้เนาะพี่น้องเนาะ มีกำลังใจ เอฟ ซี ซอยไลค์ซอยแชร์ ก็มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปเนาะจ้ะ รถไฟมาพอดีค่ะสิ ไกลในเด้อจ้ะแต่บ่โดนดอก แค่สาม สามสี่ตู้เอง รถไฟบ่ยาว สี่ตู้ สี่ห้าตู้ ระหว่างเมือง เมืองหนึ่งไปเมืองหนึ่ง รู้สึกว่าสิแห้งขึ้นแห้งขึ้นตะ ตลอดแล้ว ออดบ่น้อบ้านนี่เปียกก่อน จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ฝนเริ่มลงแห้งแล้วพี่น้องเทิงหิมะ กล้องสิเปียก เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะจังใดก็ ซอยฝากซอยดันในเด้อจ้ะ ซีทุกผู้ทุกคนขอคนละไลค์ละแชร์เป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้อง ตอนรับทุกคนคือว่าล่ะ เอาไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า